หาผู้ว่าก็ไม่รู้
ไม่มีเนี่ยมีก็รีบฟังเสียงก็แซบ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 มันนี่ เนี่ย ไม่มีกระสอนรวงดำ
อ๋อ
เม็ดดำหมดแล้วก็ออกไม่สุด เนี่ย
มีเม็ดไหม
ไม่มี เนี่ยมีก็รีบฟังเสียงก็แซบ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 หมดเนี่ย หมอเนี่ย ไม่มีแม่แตงแล้วที่เป็นเห็นเข้าไปสูงสูงอยู่เนี่ยใช่หมดเลย3 เดือนมาแล้วไม่เคยอย่างนี้สักทีปกติมันจะต้องเริ่มงวยเดี๋ยวโทษนะ
อืม
นี่นะ ถ้าเข้าที่เราปกติดีๆนี่แหละนะเนาะ3 เดือนนี่ถ้าเข้าเราปกตินะ
อืม
อีก10 วันเนาะลอยอะเนี่ยถ้าคนทำหนาจะรู้เลย
ประมาณ95หรือ100 วัน
100 วันหน้านี่ต้องลอยถ้าสีหนึ่งใหญ่อะ100 วันจะเป็น
ขอดูหน่อย
ค่ะ เนี่ยนะ
ถ้าดีๆจะต้องเป็นอย่างนี้
น่า
ต้องเรียนว่าภัยพิบัติครั้งนี้นะครับเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ เราเคยเจอปัญหาเพลี้ยกระโดดเราเคยเจอปัญหาของการแพร่ระบาดของโรคต่างๆนะครับขณะนี้ทางกรมการข้าวก็ได้พยายามวิจัยพันธุ์ข้าวเพื่อหลีกเลี่ยงจากศัตรูพืชเหล่านี้นะครับแต่ปีนี้โชคร้ายนะครับอากาศหนาวต่อเนื่องพืชก็ ไม่ผสมพันธุ์นะครับ พืชก็ไม่ผสมพันธุ์ต้นข้าวไม่ผสมพันธุ์ก็ไม่มีรวงก็เกิดความเสียหายการช่วยเหลือเบื้องต้นนี้นะครับเกษตรกรอย่างนางเปลืองนี่นะครับ ได้ยืนยันกับผมว่าจะไถทิ้งนะครับเนื่องจากปลูกอยู่15ไร่ใช่ไหม
ค่ะ
15ไร่เนี่ยเกี่ยวมาเนี่ย ค่าจ้างเกี่ยวไร่ละ500บาท15ไร่ก็ 7,500 ค่าเกี่ยวนะครับแล้วก็จะได้ข้าวแค่ประมาณ 4,000 บาท
ค่ะ
ซึ่งไม่คุ้มนะครับก็นางเปลืองก็บอกว่าจะไถทิ้ง
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะครับทางจังหวัดก็จะช่วยเหลือด้วยการประกาศเป็นเขตภัยพิบัติ ภัยหนาวที่มีต่อ พืช มีต่อต้นข้าวนะครับแล้วก็จะดำเนินการตามระเบียบกระทรวงการคลังคือจ่ายเงินชดเชยให้ไร่ละประมาณ 1,300 บาทครับ